สวัสดีครับผมวันนี้เป็นเกมการแข่งขันกันแบบคลาสทีมเหมือนเดิมครับระหว่างมัธยมหญิงและชายแหม่ เปิดประเดิมด้วยการเสิร์ฟพลาดของวันวิภา เสิร์ฟแรงครับแต่ว่าบอลไม่ข้ามตะข่ายครับ มาดูที่อ๋อมมารยาครับแหม่เสิร์ฟข้ามมาที่แดนกลางและตั้งให้ลูกนี้ครับยังไงครับกระโดดซัดเลยครับแหม่โดนตัวหลังครับรับไม่ทันครับ แดนกลางและแดนหลังเป็นน้องครับประถมป ห้า ครับผม ส่วนวันนี้มีผู้ชมในสนามครับข้างครับ ครูทีบและ ฟังกี้ครับ และเกรซครับ ตัดภาพมาที่การแข่งขันครับผมวันนี้ รัฐนันได้เสิร์ฟเป็นบอลแรกและแหม่ประเดิมด้วยการเล็งไปที่แดนหลังครับ ตัวขวารับแหม่เซตหยอดกลับมาให้เพื่อนแล้วเหมือนจะงงครับเข้าใจไม่ตรงกันอ่ะยังข้ามอยู่ครับเล่นได้ จ๋าต้องเข้ามา under แหม่แก้ไปได้ทันครับถ้าไม่งั้นนี่ซวยครับ กระโดดซัดเลยครับติดแดนหลังและจ๋าไม่วิ่งครับ ไม่เอาแล้วครับ ต้องตั้งเล่นกันใหม่แล้วครับวันนี้ โค้กกลับมาลงสนามและแหม่ประเดิมด้วยการเสิร์ฟมาแนวหลังครับตั้งให้โด่งๆลูกนี้นะโอตบไปที่อ้ำครับ ชกบอลข้ามมา ชก คู่และกระโดดซัดครับแหม่ไม่ข้ามครับ ตบพาสองลูกเลยครับวันนี้วันวิภา แต่ยังไงก็ตามครับเกมยังดำเนินการดำเนินไปด้วยความสนุกแล้วครับแหม่ พูดเป็นทันขาดคำครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ ประวัติรัตน์เสิร์ฟ จังหวะนี้เลงไปที่ตัวหลังครับแหม่ลูกสูตรของเธอแล้วครับ ปัดกวาดมาที่แดนกลางและให้ under ข้ามไปครับเล่นง่ายๆชัวร์ๆครับวันนี้ วุฒต้องตีแก้กลับมาให้ย้อยๆมาอย่างนี้แหละครับ เล่นง่ายๆซัดเลยครับแหม่ติดบล็อกแต่ว่าไม่อยู่ครับ ไม่หักมือแล้วครับ มือประสานกันเป็นกากบาทอย่างนี้ครับไม่สามารถซับแรงบอลได้ครับ วันละเสิร์ฟเป็นบอลที่สองครับวันนี้ เดี๋ยวมารับชมกันครับว่า เกมการแข่งขันวันนี้จะดุเดือดมากน้อยแค่ไหนครับ แหมวิ่งมาซ้อนไม่ทันแล้วครับมาจากแดนหลังครับกิ่ง น้องกิ่งวัยป สี่ครับ อายุเพียงสิบขวบเท่านั้น เสิร์ฟบอลมาที่แดนหลังและนะโอตั้งให้จังหวะนี้ไงครับตีจากแดนกลางเลยครับแหมอารยารับกระชอกแล้วครับไม่ทันตั้งตัว ดู TikTok นะครับ แม่กระโดดตบมาครับ สวนไปที่แดนกลางและตั้งให้ลูกนี้สลาวุธกระโดดซัดเลยครับแหม่ไม่เต็มมือครับ ตี under ข้ามไปอีกครั้งหนึ่งแหม่แนวหลังรับสบายครับอย่างนี้เล่นต้องไม่พลาดแล้วครับ ตีไม่ดีเลยครับวันนี้สลาวุธ ไม่เหมือนตอนซ้อมแล้วครับ เสยบอลมาลูกนี้ตั้งให้แล้ววันวิภากระโดดซัดเลยครับแหม่โด่งย้อยไปอย่างนี้เล่นง่ายครับ ง่ายมาต้องง่าย ชะล่าใจครับไม่ทันดูว่าบอลยังไม่ข้ามตะข่ายครับ กะระยะไม่ถูกครับตัวตั้งฝั่งชาย เดี๋ยวมาดูบอลเสิร์ฟของกิ่งครับป สี่ แหม่ไหวป สี่ นี่เสิร์ฟจี๊ดจ๊าดแล้วครับโอ้โหพลิกเน็ตไปอย่างนี้ครับขาตายครับ ไม่ทันได้รับแล้วครับอย่างนี้เล่นยาก เสิร์ฟลูกที่สองไปที่แดนหลังแล้วแหม่น้องออมวิ่งมาช่วยครับพี่โคกปล่อยยืนนิ่งเลยครับแหม่ต้องให้น้องแบกแล้วครับทีมชาย อารยาต้องทำงานหนักครับวันนี้ เล่นกับพี่มัธยมชายปล่อยบอลให้เธอรับคนเดียวเลยครับแหม่ โอ้โหล้ม ล้มแรงครับ ต้องปฐมพยาบาลครับอย่างนี้ ล่วงล้มเลยครับแหม่เป็นอุบัติเหตุครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเมื่อคุณอยู่ในสนามครับ เสิร์ฟเป็นลูกที่สามครับแหม่เลงย้อยไปที่ด้านหลังแล้วต้องเล่นครับ รับได้ลูกนี้ตั้งให้นาโอและแหม่ซัดเลยครับมือเดียวครับ ตั้งมาอย่างนี้แหม่ต้องแก้ไปก่อนครับ ถ้าไม่แก้แล้วก็เสี่ยงครับ หัวเป็นที่แดนหลังแล้วแหม่เสยงานบอลขึ้นมางี้ตั้งให้แจมแจมแล้วกระโดดซัดเลยครับแหม่มาที่แดนหลังและจังหวะนี้ตั้งขึ้นอีกครั้งครับฝ่ายยิงโจมตีสวนไม่ทันรับครับแม่ เล่นชะล่าใจครับ ไม่จ้องบอลไว้ตลอดอย่างนี้สวยครับ และผู้ชมในสนามวันนี้ค่อนข้างคับคั่งครับผมเป็นเด็กสาวสองคนครับ แหมกองเชียร์ประจำครับ
โอ้ย อยากไปแล้วนะคะ
ด้านหลังรับได้แล้วจ๋าตั้งให้พี่วันวิภากระโดดแม่ยอดครับ โกงตัวล้อไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะครับแม่ เหมือนจะรู้ว่าหยอดครับแล้วก็หยอดจริงๆ ตั้งมางามๆลูกนี้แม่เล่นข้ามเลยครับ กระโดดซัดไปที่แดนหลังและ ตั้งมาลูกนี้ ไม่ตบครับแหมอันเดอร์ข้ามมาง่ายๆ นะโอตั้งให้แล้วประวันรัตน์แม่ซัดเลยครับโอ้โหไม่ใช่ลูกถนัดของเธอครับเคลื่อนที่แล้วตบ ปกติแล้วประวันรัตน์นี่จะรอบอลล่วงแล้วตบนะครับ เป็นนักกีฬาที่ค่อนข้างขาตายครับสราวุธเสิร์ฟมาที่แดนหลังแล้วรับได้ครับแม่ เปิดบอลแน่นดีครับ ตบสวนไปที่แดนหลังโอ้โห ตีสวนไปอย่างนี้ครับ มีร้องกันบ้างนะครับ
อะไร
เสิร์ฟบอลเลียดไปที่ตัวกลางครับและอ้ำตั้งให้แม่ไม่ไม่ทันมีสมาธิอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับบอลยังไม่ข้ามตะข่ายมัวคุยกันอย่างนี้สวยครับ งัดขึ้นมาได้แล้วตั้งสวนไป ข้ามมาแล้วครับแม่มือไวครับ ต้องเล่นข้ามครับแม่ตั้งกันใหม่ครับฝ่ายหญิงเซตแม่ยอดไปมุมเดิมครับโอ้โห ยอดแบบนี้ครับเล่น เล่นไม่พร้อมนี่พลาด ท่าเลยนะครับ
โอ้ย
นาโอเสิร์ฟบอลข้ามไปแล้วแหมเปิดได้ครับลูกนี้ ตั้งมาให้ไม่สูงครับแต่ดันทุลังตบครับยังข้ามครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งเป็นโอ้โห ตบแป๊กแต่ว่าแหม บอใหญ่ครับ วิ่งเข้ามารับไม่ทันแล้วครับถ้าเป็นสนามปาเก้อาจจะมีการพุ่งกระโดดไปรับได้นะครับแต่ว่าสนามชัดฝางเป็นซีเมนต์ครับ ถ้าพุ่งไปรับนี่ก็รับรองครับ แอนตาซินจ่ายยี่สิบเข็มแน่นอนครับ โอ้โห เล่นไม่ร่วมมือกันเลยครับทีมชาย ปล่อยให้เพื่อนรับผิดชอบอยู่คนเดียวแล้วครับ อย่างนี้สวยแล้วครับ จ๋าพิมลรัตน์ครับ แหมเซตยอดครับขา เกือบโดนนะครับถ้าข้ามเมื่อกี้นี้แหม ยังไงก็เข้ามารับไม่ทันครับ โค้ชของเรานี่เล่นไม่เข้มเลยครับวันนี้ไม่ค่อยมาซ้อมแล้วยัง ไม่ให้ความร่วมมือกับทีมครับต้องโดนลงโทษหรือเปล่าครับอย่างนี้ อ้ำปห้าครับแหมรูปร่างเล็กแต่ว่าแรงดีจริงๆครับเสิร์ฟวอลเล่ข้ามมาแดนหลังและลูกนี้ต้องตั้งให้งามๆแหมเล่นข้ามเลยครับหยอดง่ายๆกระโดดปัดแบบนี้ ไม่ทันได้รับประทานแล้วครับ ทีมหญิงนี่เตรียมพร้อมรับตลอดเวลา โดนตบสวนโอ้โหตบสวนเลยครับอย่างนี้ ตั้งใหม่ครั้งหนึ่งและเล่นแก้ไปก่อนครับ ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับแหมเล่นลนลานไปหน่อยครับทีมชาย จะรับได้ไหมครับลูกนี้ อารยาครับแหมเล่นดีจริงๆครับ ทุบส่วนไปแล้วยังเอาไม่ลงครับ ตบไปที่แดนกลางแล้วแหมเล่นเร็วครับโอ้โห แบบนี้นี่เสียจังหวะครับ
ก็มานี่
เสิร์ฟบอลข้ามไปที่แดนหลังแหม่สองแตกเลยครับ ลูกนี้ต้องเอาข้ามมาก่อนและเปิดบอลได้ตั้งให้ลูกนี้ ตบไปเลยครับ ชกบอลข้ามมา เปิดบอลให้ประวันรัตน์ตั้งและชงกันเองเสิร์ฟแม่ ตบดีครับแหม่อารยาเล่นลูกนี้ พลาดครับ
เอาบอลแม่แม่ ไม่ใช่มา
เสิร์ฟบอลข้ามไปแล้วแม่
วิ่ง
ติดเน็ตแล้วครับ ตีแรงแต่ว่าไม่ข้ามครับ เสิร์ฟบอลข้ามมาลูกนี้เปิดที่แดนขวาและกระโดดตบกลับไปที่แดนขวาครับ
แล้วห้ามตกลาวานะ
เปิดบอลได้ตั้งให้และเพื่อนยังไงครับแม่ เล่นชัวร์ครับ อันเดอร์ข้ามมาเล่น ตั้งให้นิ่งๆครับกระโดดซัดไปเลยครับแดนหลัง ไม่สนใจแล้วครับว่าจะดงลงแดนไหนครับซัดใส่อย่างเดียวครับ รัตนัน ตบไปแม่เล่นใจร้อนครับอย่างนี้
อย่างนี้ก็ทำ
ตบสวนไปเพื่อนเล่นยากครับ เสิร์ฟบอลโอ้โหเสิร์ฟดีครับลูกนี้ รับไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวรัตนันตั้งใหม่ครับ เสิร์ฟไปที่แดนหลังแม่ ออกครับ เสียดายครับนิดเดียว สกอร์เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ สกอร์บอร์ดของเราแจ้งว่าฝ่ายหญิงนำฝ่ายชายอยู่ สิบห้าต่อสิบ แต้มครับ
เดี๋ยวบอลเตะ
เมื่อกี้ก็มีข้อพิพาทเล็กน้อยครับ เถียงกันครับว่าบอลลงหรือไม่ลงต้อง challenge ครับ ตั้งให้ลูกนี้แม่ เล็งออกครับตีกลับหลังครับ
ช่างแม่ง ขโมย ขโมย
เสิร์ฟไม่ดีครับอย่างนี้โอ้โห เล็งไปที่ได้โอ้โหเปิดบอลไม่ได้เลยครับทีมชาย เสิร์ฟไม่ข้ามเปิดบอลไม่ได้อย่างนี้สกอร์ไหลรัวๆครับ ลูกนี้ตั้งให้ครับแม่ซัดเต็มข้อครับบอลพลิกเนี่ยแต่ว่ายังเก็บได้อยู่ครับเล่นข้ามไปนะโอชกดีครับ ลูกนี้ ตั้งให้แล้วต้อง under แก้มาก่อนครับง่ายๆเปิดบอลให้จังหวะนี้ตั้งและ ต้องยอดครับไปที่แดนหลังโอ้โห เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วครับ แม่ เหยียบบอลลื่นครับ เสิร์ฟบอลไปที่โคครับแม่เปิดไม่ได้เลยครับวันนี้เล่นไม่ดีครับเปิดบอลไม่ได้เสิร์ฟไม่ข้าม ประวัติรัตน์เล็งไปที่ตัวเดิมหรือเปล่าครับแม่ ไม่ลงครับ ได้แต้มจากบอลนอกครับ เลงบอลไปที่แม่ ลงอีกแล้วครับโอ้โหเจออย่างนี้ร้องแล้วครับ บอลลงคาบเส้นครับอย่างนี้โอ้โห ไม่รู้ว่าฟุกหรือว่าจงใจแล้วครับโอ้โหถ้าโดนอย่างนี้บ่อยๆเข้าร้องครับ เล่นสู้ไม่ได้เลยครับ ตั้งบอลให้และน้องออมตีข้ามมาครับ ตั้งสวยๆและแม่ เล่นยอดไปครับ มาที่แดนหลังครับผมวันนี้ทีมหญิงเล่นค่อนข้างเหนียวครับ จะตั้งให้ลูกนี้และกระโดดตบเลยครับแม่ ยังทำไม่ดีครับนะโอเล่นยอดแม่ กะเล็งไปที่ปีกขวาของทีมชายครับ ถ้าข้ามไปนี่มีสิทธิ์ได้คะแนนสูงครับ เปิดบอลไม่ดีครับอย่างนี้ย่อตัวไม่ลงครับปวันรัตน์ ตีบอลข้ามมาแม่ ตบไปที่แดนหลังครับ ถ้าเล่นแดนหลังนี่เข้าทางเธอเลยครับวันวิภา แรงตีเยอะครับ แม่ตบสวนไปแม่น้องออมเล่นไม่ได้ครับ ไม่กล้าเทคตัวแล้วครับมีแขนมาหลอกกันบ้างครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับกิ่งวันนี้ไม่ top form ครับ ถ้า top form แบบเมื่อวานนี่โอ้โหรับรองครับมันครับ ร่างกายไม่ค่อยพร้อมครับสลาวุธเนื่องจาก อุบัติเหตุล้มเมื่อสักครู่นี้ครับ แม่ ตีแรงไปหน่อยครับบอลออกเลย ไม่กดแล้วครับผม ถ้าเทคตัวสูงกว่านี้แล้วกดอัดลงไปนี่รับรองครับอาวุธร้ายแรงครับ เสิร์ฟบอลเบี้ยวมาที่นาโอรับได้และตั้งให้ตบสวนไปครับแม่ไม่เต็มข้อครับ เท่าไหร่ฟ้า สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สิบหกต่อยี่สิบสองครับอีกสามลูกฝ่ายหญิงจากเกม เสิร์ฟบอลข้ามมาและลูกนี้แม่รัตนันก็พร้อมช่วยเพื่อนแดนหลังครับ ถ้าไม่มีคนเล่นสวยครับอ้าว ปล่อยออกดื้อๆเลยครับโอ้โห วันนี้นี่ต้องโดนในประเทศออกจากทีมแล้วครับวันนี้ เล่นไม่ดีครับ ยี่สิบสามต่อสิบหกครับผมนำอยู่เจ็ดแต้มครับสำหรับทีมหญิง อีกสองแต้มเท่านั้นครับแหมมาลุ้นด้วยกันครับ เสิร์ฟบอลเลงไปที่นิวครับและลูกนี้ตั้งให้เป็น นิวตบสวนมาครับแหมนะโอรับได้ครับแหมแขนเทพจริงๆครับคนนี้ชกบอลไปที่แดนข้างครับ และต้องย้อนกลับมาครับเล่นเซตมาเบาๆนิ่มๆครับ ตั้งให้ลูกนี้โจมตีครับแหม สลาวุธยังรับได้ครับ งัดกลับมาลูกนี้ตั้งให้และต้องแหม under แก้ไปก่อนครับ ทำอะไรไม่ถูกครับทีมชาย โดนตบสวนอัดเรื่อยๆครับแหม ปล่อยลงดื้อๆเลยครับโอ้โห เอะอะกาจะออกอย่างเดียวครับแหมกากินสกอร์ง่ายๆครับที่ไหนได้ครับตัวเองโดนนำแล้วแปดแต้ม เป็น game point ครับลูกนี้ ตั้งให้และกระโดดตบแรกเลยครับแหมลูกสุดท้ายตบออกไปอย่างสวยงามครับจบสกอร์อยู่ที่ทีมชาย ยี่สิบห้า ต่อทีมหญิง สิบหก ครับ อ่าขออภัยครับทีมหญิงเป็นฝ่ายชนะครับ ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก ครับ ทีมชาย พลาดที่โค้กเยอะครับวันนี้ คลิปการเจอกันระหว่างมัธยมชายและมัธยมหญิงแบบคละทีมครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับวันนี้ อากาศก็ค่อนข้างจะเริ่มเย็นแล้วครับ ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปดูแลสุขภาพด้วยครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ